เทคนิคการคั่วพริกนะครับ เพื่อจะมาทำเป็นพริกผงนะ คั่วพริกยังไงให้ได้เนื้อพริกเยอะ เวลาใส่ต้มยำแล้วจะเป็นสีแดงนะครับผม เราจะใช้ไฟอ่อนนะ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะ คั่วจน สุก เต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะ หลังจากที่คั่วเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปพักไว้ให้เย็นนะครับ ก่อนที่เราจะเอามา ปั่นหรือว่ามาตำเนี่ย ให้เราขยำก่อนนะ เอามือเนี่ยครับ ขยำเลย ขยำไปเรื่อยนะครับ แล้วเราเอาแต่ส่วนเนื้อนะ ส่วนเม็ดเนี่ยเราไม่เอานะครับ เพราะว่า เราจะได้พริกผงที่ มีเนื้อเยอะแล้วก็สีแดงสดนะครับผม ส่วนเม็ดนี้เราเอาทิ้งนะครับ สังเกตดูว่า มันก็จะมีเม็ดหลงเหลือมาด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่เยอะ เราจะได้เนื้อพริกที่เยอะนะครับผม เวลาเอามาทำอาหารสีจะสดสวย แบบนี้เลยนะครับ เก็บใส่กระปุกใส่โหลไว้ทานนะครับ นานๆเลยครับผม